เคาะเร็วลูกเคาะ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  อัพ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 เคาะหน่อย อ๋อไม่แย่งไม่แย่งไม่แย่งเคาะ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 ให้ฟังหน่อยแล้ว อ่าเคาะให้ฟังหน่อยแล้ว ไหวเอาไปเคาะอะไรนะ <laughs> อ่าอ่าเคาะให้ฟังหน่อยเคาะให้พ่อฟังหน่อย เต็ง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  น่ะอ่า น่ะ เอาเป็นเพลงเลยลูกเป็นเพลงเลย เต็ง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  เคาะเคาะไงเคาะไงเคาะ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  เคาะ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  เคาะเคาะโอ้เก่งมากเก่งมาก